ไม่จำเป็นต้องเสียใจอ่ะ คนไหนไม่ใช่คู่ของเรามันก็ไม่ใช่คู่ของเรา ดีครับ ไหนเป็นคู่ของเรามันก็เป็นคู่ นะ ฟังเพลงวงฟูไหมวงฟูรู้จักไหม โอ้ดังเนี่ย2 ล้าน 4 ล้านวิวเนี่ยเพลงเนี้ย ร้องได้เพลงเดียวอ่ะเพลงอื่นมันไม่มีสมุดเพลงอ่ะต้องไปซื้อสมุดเพลงก่อน ไอ้ทำนองไม่เท่าไหร่หรอก ฟัง 2-3 รอบ 4 รอบ 5 รอบนี่ก็ร้องได้แล้ว บางคนเสียใจเขาทิ้งงี้โดนทิ้งเงี้ย แต่เกิดว่าเขาเกิดมาไม่ได้คู่กัน อะไรอย่างเงี้ย ไม่มันก็ไม่ใช่คู่ของเราไง มันไม่ใช่คู่ของเรามันก็ ไม่ใช่คู่ของเราไง เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ยินดีที่เธอ สุขเสมอ นี่ เขาไปแล้วเขามีความสุข เราก็น่าจะดีใจ โอ้ยนี่มันด่าเขาไปแล้วไปสาปแช่งเขา ไปสาปแช่งเขาทำไม ในเมื่อเขาไปแล้วเขามีความสุข เราน่าจะดีใจ ว่าอย่างน้อยอดีตอ่ะ มันก็เคยรักอ่ะเคยรักกันอ่ะ ทีนี้ไปไปมา ในเมื่อเขาไม่ใช่คู่ของเรามันก็ต้องเลิก มันก็ต้องเลิก เป็นเรื่องธรรมดา ชอบกลับรถพวกหาเนี่ย เห็นที่ว่างไม่ได้พวกควายเนี่ย ว่างตรงไหนกลับรถหน้าหมู่บ้านก็กลับรถ สมองมีคิดไม่เป็นเนี่ย ที่ว่างไม่ได้ป้ายกรุงเทพนี่เนี่ย ที่ว่างไม่รู้ว่ามันไปซื้อรถกรุงเทพหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนกรุงเทพหรือเปล่านะ มันไปป้ายกรุงเทพอ่ะ ที่ว่างไม่ได้เลย ที่ว่างปุ๊บกลับ พอด่าที่หน้าบูดหน้าเบี้ยวหน้าบึงสมองไม่มีง่ายหน้าบ้านหน้า หมู่บ้านเนี่ยรถเขาเข้าออก มากลับรถทำไมวะ สมองมีแต่คิดไม่เป็นอ่ะ พวกนี้ ไม่ต้องมีสมองหรอกเพราะว่ามีสมองมันก็ไร้ประโยชน์เพราะว่ามันไม่ได้คิด คิดไม่เป็นเนี่ย กลับเห็นที่ว่างไม่ได้เลยกลับรถอย่างเดียวพอเป่านกหวีดไล่ไปก็หน้าบูดหน้าเปรี้ยว สมองควายเฮ้ย อยู่ที่ไปด่าควายไม่ได้ควายไม่ได้ทำผิด ยินดีที่เธอสุข เสมอ โอ้ยคุยแป๊บเดียว10 นาทีเลย กะว่าจะคุยสัก10 นาที คุยแป๊บเดียว10 นาทีอะ ไอ้คนที่ถามว่าไอ้คอมเมนต์น่ะ เดี๋ยวจะตอบให้ ไม่มานั่งดูอะไรเขาอะไรเขาทำงานอะไร มึงอ่ะควาย จะบอกให้นะถ้า ทุกพื้นที่ไม่มียาม 4-5 แสนคนนี้นะขโมยแม่เต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว โอ้ยใจตำรวจเหรอตำรวจแดกอย่างเดียวแหละ ทุกพื้นที่มียามอยู่ ขโมยก็เลยน้อยลงกลับแล้ว ไอ้สาวสวยๆก็ไม่ได้นะ เราก็บ้ากามเหมือนกัน